นี่คือหนังสารคดีที่หาดูได้ยาก โดยถูกถ่ายในประเทศไทยจากคนต่างชาติ กับวัฒนธรรมการกินที่แปลกหูแปลกตา กับเรื่องนี้ครับ Shocking Menu B1 เปิดเมนูโลกตะลึงหมายเลข1ครับ อยากจะบอกครับว่าหนังสารคดีตัวนี้ครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 51 นาทีนั่นเองครับผม คาดว่าช่วงที่ถ่ายทำเนี่ยจะเป็นช่วงปี 2001 ครับหรือประมาณเมื่อ 20 ปีที่แล้วเลยครับผม เป็นสารคดีครับที่ชาวต่างชาติเข้ามาสำรวจวิถีชีวิตนะครับของคนทางภาคอีสานของประเทศไทยได้เลยครับผม เป็นอะไรที่แบบแต่ก่อนอะเนาะแล้วเราอยากจะบอกว่าตัวหนังตัวนี้ครับผมค่อนข้างที่แบบว่ามีภาพเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้กระทบจิตใจหรืออาการทรมาได้นะครับสำหรับคนที่ชมนะครับโดยเฉพาะคนที่รักสัตว์นั่นเองครับผมอยากจะบอกว่าในหนังเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของการกินที่แปลกพิสดารล้วนๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการกินหนูกินแมว กินแมลงสาบกินหนอนกินจิ้งจกกินตะกั่วกินแย้นะครับที่เป็นแบบว่าสดๆเลยทีเดียวครับผมแล้วก็รวมถึงการกินหลอดไฟนีออนด้วยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ แปลกมากเลยนะครับใครอยากจะไปลดน้ำหนักหรืออยากจะเข้าห้องน้ำนะครับไปขับถ่ายของเสียอะไรก็เชิญดูเรื่องนี้ได้เลยครับผมแต่ว่าไม่แนะนำนะครับผม